โรงเรียนดี วินัยเด่น เน้นความรู้ สอนควบคู่ คุณธรรมนำวิถี ทั้งศาสตร์ศิลป์ของเราล้วนมีดี วัฒนธรรมเรามีไหว้งามตา ร่วมสมโภชสองร้อยปีมีบันทึก ถูกจารึกแห่งที่เก้าทรงคุณค่า รัตนโกสินทร์เก้านามเรานา ขอนำพาท่านชมผลโครงการ รอสอเก้าไหว้งามตาไม่แปรเปลี่ยน ขยันเพียรกอบกิจเป็นนิสัย เดินระเบียบแถวดีมีวินัย รักกันไว้สมัครสมานสามัคคี รู้จักใช้อดออมถนอมประหยัด ฝึกซื่อสัตย์ค่านิยมบ่มศักดิ์ศรี มีน้ำใจให้กรุณาเอื้ออารี มิตรไมตรีมีตอบมอบเมตตา เรียงน้ำคำฉ่ำถ้อยร้อยคำหวาน ส่งสื่อสารสัมพันธ์ใจใช้ภาษา สุภาพทั้งกายใจได้พัฒนา ทุกเวลาด้วยคุณธรรมน้อมนำใจ โรงเรียนรัตนโกสินทร์เก้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น สี่สิบห้า คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายสมยศแพนลา ผู้อำนวยการโรงเรียนรัตนโกสินทร์เก้า ผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สาม ดาว โรงเรียนรัตนโกสินทร์เก้า ตามกรอบคุณธรรมอัตลักษณ์ที่ว่า รสเก้า ไหว้งามตา สร้างคุณค่า ด้านวินัย พัฒนาจิตใจ ด้วยความสัตย์สุจริต ด้านที่หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนได้ดำเนินจัดสภาพแวดล้อมภายในบริเวณโรงเรียนให้มีความร่มรื่น สวยงาม และสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนภายใต้มาตรการควบคุมความปลอดภัย และจัดให้มีสถานที่และเรียนรู้ในการทำกิจกรรมและปลูกฝังคุณธรรมอาทิเช่น ห้องสมุดมีชีวิต และลานความรู้เคลื่อนที่ สอง โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำแผนโรงเรียนคุณธรรมที่เป็นระบบ ในกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และในรอบปีที่ผ่านมา ผลการดำเนินงานพบว่า ผู้บริหาร ครู และนักเรียน ตระหนักและเข้าใจในกระบวนการดำเนินงานตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ร้อยละ แปดสิบ และมีความพึงพอใจต่อการดำเนินงาน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสามสี่ สาม โรงเรียนได้ดำเนินการตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยการประชุมคณะครูและตัวแทนนักเรียน เพื่อค้นหาปัญหาและสาเหตุพฤติกรรมที่ต้องการรับการแก้ไข และการกำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก เพื่อแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ สี่ โรงเรียนได้มีการเผยแผ่ประชาสัมพันธ์การดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว ผ่านทางสื่อออนไลน์ต่างๆ อาทิเช่น เพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียน กลุ่มไลน์ห้องเรียน และวารสารโรงเรียน เป็นต้น ห้า โรงเรียนได้สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วม โรงเรียนคุณธรรม สพฐ อาทิเช่น เครือข่ายกลุ่มโรงเรียนอำเภอบางเสาธง กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรมระดับ สาม ดาว มูลนิธิครูดีของแผ่นดิน และวัดมงคลนิมิตร หก โรงเรียนได้มีการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สมุทรปราการเขต สอง และติดตามควบคุมประเมินภายใน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าอยู่ในระดับความโปร่งใสระดับสูง เจ็ด โรงเรียนได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานต่างๆ อาทิเช่น รางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับหนึ่งดาว รางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับสองดาว รางวัลโรงเรียนนวัตกรรมสร้างสรรค์เด็กดี มาตรฐานด้านที่สอง ผู้บริหาร หนึ่ง ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ สอง ผู้บริหารมีกระบวนการบริหารที่เป็นระบบ กล่าวคือ ผู้บริหารมีโครงสร้างในการบริหารงานด้านคุณธรรม โดยยึดหลัก ห้า ก สี่ เงื่อนไข สู่ผู้เรียน สาม มิติ ดังต่อไปนี้ การเรียนรู้ การมีส่วนร่วม การมีวิธีปฏิบัติที่ดี การมีแรงบันดาลใจ การสร้างโอกาส ภายใต้เงื่อนไข สี่ ประการคือ คุณภาพ คุณธรรม ความเป็นไทย และความพอเพียง สู่ผู้เรียน สาม มิติ คือ เก่งดี มีสุข สาม ผู้บริหาร บริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม ตรวจสอบได้ กล่าวคือ ผู้บริหารปฏิบัติตนตามแนวปฏิบัติของคุณธรรมอัตลักษณ์ และประเมินความพึงพอใจด้านความโปร่งใส พบว่าอยู่ในระดับดี คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดหนึ่งหก สี่ ผู้บริหารประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี กล่าวคือ หนึ่ง การมีความประพฤติและปฏิบัติตนประกอบด้วยคุณธรรมที่ควรแก่การยกย่อง สอง การมีความสามารถในการติดต่อสัมพันธ์กับผู้อื่น สาม การมีความสามารถปฏิบัติงานในหน้าที่และงานที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดี เป็นที่ประจักษ์ และได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นผู้บริหารต้นแบบ และรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม มาตรฐานด้านที่สาม หนึ่ง ครูมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรมอัตลักษณ์ สอง ครูสามารถจัดการเรียนรู้ปลูกฝังคุณธรรมอัตลักษณ์ผ่านการบูรณาการตามแผนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตลอดจนสามารถพัฒนาสื่อนวัตกรรมในการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียน อาทิเช่น แอปพลิเคชันให้คะแนนออนไลน์ สมุดสะสมแสตมป์และ reward chart สร้างเด็กดี เป็นต้น และสามารถวัดและประเมินผล และนำกลับไปปรับปรุงพัฒนานักเรียนให้มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์มากขึ้น คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย สาม ครูมีความสามารถในการเป็นวิทยากรด้านคุณธรรม โดยการถ่ายทอดองค์ความรู้ตามกรอบแนวคิดคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยวิธีการที่หลากหลายอาทิเช่น ผ่านมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน และผ่านกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนในอำเภอบางเสาธง คิดเป็นร้อยละแปดสิบ สี่ ครูมีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนวทางและวิธีการแก้ไขพฤติกรรมของนักเรียน ตลอดจนการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนอาทิเช่น โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี สิบ ปี สปช โรงเรียนวัดมงคลนิมิตร เป็นต้น นอกจากนี้ ครูยังสามารถสร้างเครือข่ายและเผยแผ่ผลงานกับหน่วยงานภายนอก อาทิเช่น มูลนิธิครูดีของแผ่นดิน อย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่อง คิดเป็นร้อยละแปดสิบห้า ห้า ครูมีผลงานและสามารถนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับโรงเรียน ผ่านเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ตลอดจนการนำผลงานที่มีความเป็นเลิศ Best Practice แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับกลุ่มโรงเรียนอำเภอบางเสาธงเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หก ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ที่ว่า กล่าวคือ มีความสุภาพ ยิ้มไหว้ทักทาย มีความตรงต่อเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ และมีความซื่อสัตย์สุจริต คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสามจุดสี่สี่ เจ็ด ครูได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานต่างๆ อาทิเช่น รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข รางวัลครูดีของแผ่นดิน รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเปกอวอร์ด รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม และรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์เด็กดี เป็นต้น คิดเป็นร้อยละแปดสิบ มาตรฐานด้านที่สี่ นักเรียน หนึ่ง นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจด้านคุณธรรมอัตลักษณ์ สอง นักเรียนมีโครงงานคุณธรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียน สาม ด้าน ซึ่งในปีการศึกษาที่ผ่านมา ทางโรงเรียนได้กำหนดให้นักเรียนทำโครงงานร่วมกับครูที่ปรึกษา ในรูปแบบโครงงานออนไลน์ โดยนักเรียนสามารถนำเสนอผลงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้โรงเรียนคุณธรรมผ่าน Google Map และการรายงานการดำเนินการโดยการเผยแผ่งานทางเพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียน กลุ่มไลน์ห้องเรียน และวารสารโรงเรียนเป็นต้น สาม นักเรียนสามารถประพฤติปฏิบัติตนตามกรอบคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ในเรื่องการไหว้ ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความมีระเบียบวินัยและความซื่อสัตย์สุจริต โดยเป็นที่ยอมรับจากชุมชนและหน่วยงานต่างๆและได้รับรางวัลเด็กดีของแผ่นดิน ของมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน สี่ ร้อยละแปดสิบ นักเรียนเป็นผู้นำทางด้านคุณธรรม มีความรับผิดชอบและกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการนำเสนอผลงานการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ห้า นักเรียนมีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรม ภายในโรงเรียน ผ่านการจัดตั้งกลุ่มโดยแกนนำสารวัตรนักเรียน ตลอดจนการขยายผลการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนอาทิเช่น โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบเอ็ด เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หก ร้อยละ แปดสิบแปดจุดสามสาม ของนักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนมากขึ้น และสามารถนำองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า รศเก้า ไหว้งามตา สร้างคุณค่า ด้านวินัย พัฒนาจิตใจ ด้วยความสัตย์สุจริต